ในเดือนธันวาคม ค.ศ. 1937 ชาวจีนแห่งเมืองนานกิง ถูกกระทำด้วยความโหดร้ายยากที่จะบรรยายจากการกระทำของทหารแห่งกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ชาวนานกิงผู้ซึ่งเป็นเหยื่อสงครามถูกกระทำเสมือนพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ ภายในเวลา 6 สัปดาห์ พวกเขาถูกสังหารหมู่ด้วยปืนกล ถูกฝังและเผาทั้งเป็น ถูกตัดหัว ผู้หญิงและเด็กหญิงถูกรุมข่มขืน เมื่อเสร็จกิจจะถูกฆ่าด้วยความโหดเหี้ยม ไม่ยกเว้นแม้คนท้อง การกระทำของทหารญี่ปุ่นต่อชาวนานกิง เป็นอภิมหาโหดของมวลมนุษย์ มุ่งหน้าสู่นานกิง หลังจากที่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นเข้ายึดเซี่ยงไฮ้ได้สำเร็จในวันที่ 26 พฤศจิกายน ค.ศ. 1937 แผนการลุกลานจีนต่อไปคือเมืองนานกิง ซึ่งเป็นเมืองหลวงในขณะนั้น กองทหารญี่ปุ่นมุ่งสู่เมืองนานกิงตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน ในหลายทิศหลังจากที่สามารถควบคุมสถานการณ์เซี่ยงไฮ้ได้จนคาดว่าจะยึดได้ในไม่ช้า ทหารญี่ปุ่นมุ่งหน้าสู่นานกิงอย่างรวดเร็ว และอนุญาตให้ปล้นบ้านคนจีนและข่มขืนหญิงจีนได้ตลอดทางของการเดินทัพ ขณะที่กองทหารญี่ปุ่นเคลื่อนเข้าใกล้นานกิง ได้มีการสู้รบกับกองทหารจีน เจียงไคเชกผู้นำประเทศจีนรู้ดีว่า กำลังทหารของเขาคงไม่สามารถป้องกันเมืองนานกิงได้ นอกจากนี้เขาต้องการรักษาทหารฝีมือดีไว้เพื่อการรบในอนาคต ดังนั้นจึงได้วางแผนที่จะย้ายเมืองหลวงคณะรัฐบาลจีนและผู้นำเจียงไคเชกได้ออกจากเมืองนานกิงในวันที่ 1 และ 7 ธันวาคมตามลำดับ เจียงไคเชกให้อำนาจในการดูแลเมืองนานกิงแก่นายพลถาง โดยมีทหารจำนวน 100,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทหารที่ขาดประสบการณ์ การรบระหว่างทหารจีนและญี่ปุ่นนอกเมืองนานกิงทำให้ชาวนานกิงที่มีฐานะดีอพยพออกจากเมืองเป็นกลุ่มแรกโดยทางรถยนต์ ตามด้วยชาวนานกิงฐานะปานกลางจำนวนคนที่อพยพออกประมาณ 70% ของชาวเมืองนานกิงทั้งหมด ชาวนานกิงที่เหลือส่วนใหญ่มีฐานะยากจน กองทัพญี่ปุ่นได้คืบหน้าเข้าใกล้เมืองนานกิงจนถึงกำแพงเมืองนานกิงในวันที่ 9 ธันวาคม ในช่วงบ่ายวันเดียวกัน กองทัพญี่ปุ่นได้ทิ้งใบปลิวในเมืองนานกิง โดยมีข้อความให้ยอมแพ้ภายใน 24 ชั่วโมง ในวันเดียวกัน John Rabe ได้ส่งโทรเลขถึงประธานาธิบดีเจียงไคเชก ขอร้องอย่าให้มีหน่วยทหารจีนในเมืองนานกิง ลาเบ้ยังได้ส่งโทรเลขอีกฉบับหนึ่งถึงผู้นำทหารญี่ปุ่นในเซี่ยงไฮ้ให้สนับสนุนการหยุดยิงชั่วคราว3 วัน จุดประสงค์ของลาเบ้คือต้องการให้มีเวลาสำหรับกองทหารจีนถอยออกจากเมืองนานกิง วันรุ่งขึ้น 10 ธันวาคม ลาเบ้ได้รับคำตอบจากสถานทูตอเมริกาว่าเจียงไคเชกปฏิเสธข้อเสนอของลาเบ้ในการถอนทหารออกจากนานกิง ลาเบ้ยังได้ทราบว่านายพลถังไม่เห็นด้วยกับการหยุดยิงชั่วคราวเพื่อให้กองทหารจีนถอนกำลังออกจากนานกิงโดยที่กองทหารญี่ปุ่นยังไม่บุกนานกิง ในวันเดียวกันนายพลมาสุอิผู้บัญชาการรบไม่ได้รับคำตอบจากรัฐบาลจีนจึงได้มีคำสั่งให้ทหารญี่ปุ่นโจมตีเมืองนานกิงโดยไม่ให้ใช้ปืนใหญ่เนื่องจากเกรงว่าอาจจะทำลายสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์2แห่งคือสุสานของซุนยัตเซนและสุสานของราชวงศ์หมิง นายพลถังได้รับรายงานว่าทหารจีนหลายหน่วยได้ละทิ้งจากที่ตั้งไม่ยอมทำตามคำสั่ง เขาประเมินสถานการณ์การรบและรู้ว่าไม่สามารถที่จะป้องกันเมืองนานกิงได้ดังนั้นการถอยหนีจึงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นายพลถังรู้ดีว่าคนที่ออกคำสั่งให้ถอยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อการสูญเสียเมืองหลวงและถูกตำหนิอย่างมากจากชาวจีนดังนั้นเขาได้เรียกประชุมเหล่าทหารหัวหน้าหน่วยเกี่ยวกับการถอยหนีทุกคนเห็นด้วยกับนายพลถัง นายพลถังให้ทุกคนลงชื่อก่อนที่จะประกาศการถอนกำลังออกจากนานกิง ในช่วงเย็นของวันที่ 12 ธันวาคม นายพลถังได้หนีออกจากเมืองนานกิงทางประตูยี่เจียงซึ่งอยู่ทางทิศเหนือและเป็นประตูเดียวที่สามารถหลบหนีออกจากเมืองนานกิงได้โดยที่ไม่ได้ประกาศยอมแพ้อย่างเป็นทางการต่อกองทหารญี่ปุ่น การถอนกำลังหนีของทหารจีนไม่ได้เป็นไปตามแผนแต่สร้างความโกลาหลอย่างมากการสื่อสารไม่ทั่วถึงทำให้มีทหารจีนจำนวนหนึ่งยังคงต่อสู้ป้องกันเมืองนานกิง หัวหน้าหน่วยของส่วนที่ถอยต่างหนีเอาตัวรอดทิ้งทหารภายใต้การบังคับบัญชาของตน ทหารจำนวนมากทิ้งอาวุธถอดเครื่องแบบหมวกรองเท้าทิ้งบนถนนแล้วสวมเสื้อผ้าแบบชาวบ้านและผสมเข้าไปกับชาวเมืองนานกิง ทหารหลายพันคนซึ่งรบอยู่รอบๆเมืองนานกิงถอยหนีกลับเข้าเมืองนานกิงรวมกับทหาร 100,000 คนในนานกิงก็ยิ่งสร้างความโกลาหลมากขึ้นขาดระเบียบอย่างมากการถอนกำลังอย่างไม่มีระเบียบและขาดผู้นำทำให้ทหารจีนจำนวนมากถูกทหารญี่ปุ่นไล่ฆ่า กองทัพญี่ปุ่นสามารถยึดนานกิงได้สำเร็จในช่วงเที่ยงคืนรอยต่อระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม ค.ศ. 1937 ร่มโพธิ์แห่งนานกิง การสู้รบนอกเมืองนานกิงระหว่างทหารจีนและญี่ปุ่นและการได้เปรียบกว่าของทหารญี่ปุ่นทำให้ทหารญี่ปุ่นลุกคืบหน้ามุ่งสู่นานกิง ชาวตะวันตกในนานกิงซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจและหมอสอนศาสนาได้ออกจากนานกิงเหลือเพียง 22 คน ชาวตะวันตก 15 คนได้รวมกันก่อตั้งคณะกรรมการนานาชาติสำหรับเขตปลอดภัยแห่งนานกิงหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า International Committee for the Nanking Safety Zone และเขตปลอดภัยนานกิงหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Nanking Safety Zone ในวันที่ 22 พฤศจิกายน ค.ศ. 1937 เพื่อเป็นเขตปลอดสงครามสำหรับผู้ลี้ภัยชาวนานกิงรวมถึงดูแลเรื่องอาหารการรักษาพยาบาลโดยมี John Rabe เป็นผู้อำนวยการและมีสมาชิกประกอบด้วยชาวต่างชาติตะวันตกและอเมริกาซึ่งประกอบด้วยหมอสอนศาสนาอเมริกา นักธุรกิจอเมริกาและอังกฤษเยอรมันเดนมาร์กอาจารย์อเมริกาแห่งมหาวิทยาลัยนานกิงหมออเมริกาแห่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนานกิง เขตปลอดภัยมีขนาด 3.86 ตารางกิโลเมตรอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองนานกิง John Rabe ได้รับการเสนอให้เป็นผู้อำนวยการด้วยเหตุผลที่เขาเป็นสมาชิกของนาซีซึ่งเป็นพันธมิตรของญี่ปุ่น รัฐบาลญี่ปุ่นได้ตกลงว่าจะไม่โจมตีพื้นที่ซึ่งไม่มีทหารจีนอยู่ วันที่ 1 ธันวาคม ค.ศ. 1937 นายกเทศมนตรีชาวชุงได้สั่งให้ชาวนานกิงเข้าไปหลบในเขตปลอดภัยก่อนที่เขามอบอำนาจทั้งหมดและเสบียงอาหารให้ John Rabe ก่อนที่จะหนีออกจากนานกิง ลาเบ้ได้ช่วยชีวิตชาวนานกิงถึง 250,000 คนในช่วงที่ทหารญี่ปุ่นทำการโหดร้ายต่อชาวนานกิงเสมือนชาวนานกิงไม่ใช่มนุษย์ พวกเขาอยู่ในสภาพหวาดกลัวเสียขวัญไม่รู้ว่าชะตาชีวิตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เขตปลอดภัยเสมือนเป็นร่มโพใหญ่ที่ให้ชาวนานกิงได้พักพิงและรอดพ้นจากการถูกฆ่า ชาวนานกิงเหยื่อเคราะห์ร้าย ในวันที่ 13 ธันวาคม หน่วยที่ 16 และหน่วยที่ 116 ของกองทัพญี่ปุ่นเป็นหน่วยแรกที่เข้าเมืองนานกิงสำเร็จ มีทหารจีนจำนวนหนึ่งยังคงต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นเนื่องจากไม่ทราบว่ามีคำสั่งให้ถอยออกจากเมือง ทหารญี่ปุ่นขณะที่เข้าเมืองนานกิงมีพฤติกรรมไม่ต่างจากโจร ทหารญี่ปุ่นเดินไปตามถนนและเคาะประตูบ้านเพื่อเข้าไปในบ้าน เมื่อพบผู้ชายจะฆ่าทิ้งหรือจับตัวเป็นเชลย ส่วนผู้หญิงจะถูกรุมข่มขืน เมื่อเสร็จกิจก็จะฆ่าทิ้งอย่างโหดเหี้ยม มีการปล้นและเผาบ้านของชาวนานกิง ในเวลา 6 สัปดาห์ หลังยึดนานกิง ชาวนานกิงถูกฆ่า 200,000 คน ผู้หญิงถูกข่มขืน 20,000 คน ทหารญี่ปุ่นพยายามค้นหาทหารจีนที่หลบหนีหลังยึดเมืองนานกิง ทหารจีนจำนวนหนึ่งมุ่งหน้าสู่เขตปลอดภัย ขอร้องให้ช่วยชีวิตพวกเขา คณะกรรมการมีความลำบากใจมากในเรื่องนี้ เพราะเกรงว่าฝ่ายญี่ปุ่นจะโจมตีเขตปลอดภัย เนื่องจากมีทหารจีนอยู่ John Rabe ได้บอกให้ทหารทิ้งอาวุธ และให้หลบพักในตึกต่างๆของเขตปลอดภัย โดยเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นแบบชาวนานกิง และผสมไปกับพลเมืองนานกิง กองทัพญี่ปุ่นสามารถกวาดล้างทหารจีนนอกเขตปลอดภัยได้หมด และเชื่อว่ายังมีทหารจีนจำนวนหนึ่งหลบซ่อนในเขตปลอดภัย โดยผสมกับพลเรือนนานกิง เนื่องจากเห็นเครื่องแบบทหารจีน รองเท้า หมวก และอาวุธทิ้งบนถนนจำนวนมาก ทหารญี่ปุ่นได้เข้าตรวจค้นเขตปลอดภัย โดยตรวจชายทุกคน ทหารญี่ปุ่นจะตรวจดูนิ้วชี้ว่ามีรอยด้านจากการใช้ปืนในแต่ละวันหรือไม่ ดูที่ไหล่ว่ามีรอยการสะพายกระเป๋าหรือไม่ ดูหน้าผากและผมว่ามีรอยกดทับจากหมวกทหารหรือไม่ ดูรอยพุพองหรือตุ่มที่เท้าซึ่งเกิดจากการเดินเป็นเดือนๆ ทหารญี่ปุ่นควบคุมชายทั้งหมด 1,300 คนออกจากเขตปลอดภัย ทหารจีนและชาวนานกิงชายถูกควบคุมรวมตัวกันเป็นเชลย พวกเขาถูกมัดมือติดกันโดยแบ่งเป็น4กลุ่ม ถูกนำตัวไปที่ฝั่งแม่น้ำแยงซี จากนั้นทหารญี่ปุ่นยิงปืนกลใส่พวกเขา ซึ่งต่างกรีดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด เวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมง ไม่มีเสียงใดๆจากเหยื่อเคราะห์ร้ายเหล่านั้น ทหารญี่ปุ่นจะไปตรวจดูว่ามีเหยื่อรอดชีวิตไหม ถ้ายังมีชีวิตจะแทงซ้ำด้วยดาบปลายปืนเพื่อให้แน่ใจว่าตาย หลังจากนั้นร่างของเหยื่อเคราะห์ร้ายจะถูกผลักลงแม่น้ำแยงซี น้ำในแม่น้ำเต็มไปด้วยเลือดของเหยื่อเคราะห์ร้าย ทหารจีนอีกจำนวนหนึ่งรวมถึงชาวนานกิงที่ถูกจับได้ที่ประตูไทปิงถูกฆ่าโดยการราดด้วยน้ำมันและจุดไฟเผาทั้งเป็น ชาวนานกิงชายจำนวนหนึ่งที่ถูกจับจะถูกฝังทั้งเป็นในหลุมขนาดยาว 300 เมตร กว้าง 5 เมตร ที่เรียกว่าท้องร่องหมื่นศพ จำนวนชาวนานกิงเคราะห์ร้ายที่ถูกฝังประมาณมากกว่า 12,000 คน John Rabe ได้บันทึกในวันที่ 13 ธันวาคม ค.ศ. 1937 ว่าเห็นบ้านเรือนถูกทำลาย พบศพชาวนานกิงทุกๆ 100-200 หลา ศพของพวกเขาถูกยิงจากข้างหลัง เข้าใจว่าชาวนานกิงเหล่านี้กำลังวิ่งหนีทหารและถูกยิงจากข้างหลัง ทหารญี่ปุ่นหลายกลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มมีจำนวน 10-20 คน เดินบนถนนและเข้าขโมยของในร้านต่างๆ ฉันเห็นกับตาว่าทหารญี่ปุ่นขโมยสิ่งของในร้านกาแฟเจอร์มันเบเกอร์เฮอร์คิสซิ่ง โรงแรมเฮมเพล ร้านเกือบทุกร้านบนถนนชุมชังและไทปิงถูกปล้นเช่นเดียวกัน ผู้หญิงนานกิงเมื่อเจอทหารญี่ปุ่นจะถูกข่มขืนและฆ่าหรือทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสไม่เว้นแม้คนท้องตามคำบอกเล่าของตางจึงชังเหยื่อที่รอดชีวิต ผู้หญิงคนที่7และคนแรกของแถวเป็นคนท้อง ทหารญี่ปุ่นต้องการจะข่มขืนก่อนแล้วค่อยฆ่าทิ้งเธอถูกลากออกมาจากกลุ่มประมาณ10 เมตร ทหารญี่ปุ่นพยายามจะข่มขืนเธอแต่เธอขัดขืนทหารญี่ปุ่นใช้ดาบปลายปืนทิ่มที่ท้องของเธอเธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วเงียบไปลำไส้ของเธอทะลักออกมาจากท้องทหารญี่ปุ่นแทงเด็กทารกในท้องซึ่งเห็นสายรกอย่างชัดเจนจากนั้นโยนร่างเด็กทารกทิ้ง ผู้ลี้ภัยหญิงอายุ 19 ปีในเขตปลอดภัยซึ่งตั้งท้องได้ 6 เดือนไม่ยอมให้ทหารญี่ปุ่นข่มขืนผลคือเธอถูกทหารญี่ปุ่นแทงหลายตำแหน่งบนร่างกายของเธอ บนหน้าเธอมีบาดแผลถึง 19 แห่ง 8 แห่งบนขาทั้งสองและมีแผลลึก 2 นิ้วที่ท้องหลังจากรักษาที่โรงพยาบาลได้1 วันเธอต้องคลอดบุตรก่อนกำหนด โทชิอากิ มูอากิ และชิโยชิ โนดะ นายทหารแห่งหน่วย 16 แข่งขันกันว่าใครฆ่าชาวนานกิงได้ 100 คน ระหว่างเดินทัพมานานกิง ทั้งสองได้ฆ่าคนจีนมากกว่า 100 คน แต่ต่างไม่ยอมรับในคะแนนของอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่อถึงนานกิง ทั้งสองได้แข่งกันใหม่ โดยกำหนดว่าใครฆ่าได้ 105 คนก่อนเป็นคนชนะ